สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Shotgun Duel เกมนี้ก็จะออกแนวคล้ายกับเกม Buckshot Roulette เลยนะครับหลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นกันมาแล้วนะครับหรือว่ารู้จักกันดีนะสำหรับเกม Buckshot Roulette นะครับมาเดี๋ยวผมจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะมีกุญแจมือแล้วก็มีแอปเปิลให้เราเลือกนะ โอเคคือเกมนี้เราต้องเดิมพันชีวิตนะครับกับปืนลูกซองนะโอ้โห เอ้ยโอเค ผมจะลองใช้ดูแล้วกันนะ นี่ โอเคครับล็อกมือไว้แล้ว ต่อไปก็ มาครับปืนลูกซอง เราจะยิงก่อนเลยนะครับเรียบร้อย นัดแรก โอเค ดีที่มีกุญแจมือล็อกไว้นะครับ โอเคมาขยับไปได้นะ ต่อไปทำอะไรดีมา เดิมพันต่อแล้วกันเอาไม่ได้นะครับ ไม่ใช่นัดนี้นะ ชิบหายแล้วมันจะเอาคืนละโอ้โหมันล็อกมือเราบ้างนะครับ โอ้ my god โอเคแล้วว่าขยายนี่มันทำอะไรได้เนี่ย คือเกมนี้มันจะมีไอเทมต่างๆให้เราใช้ด้วยนะครับ โอเค เฮ้ยโอ้โห โอ้ my god เราโดนแล้วนะครับโอเค ต่อไปทำอะไรดีเอ้ยมันจะเอาอีกแล้ว โอ้ย what โอ้ยสองนัดแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ผมจะกินแอปเปิลอันนี้ก่อนนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มเลือดได้นะ อ่ะ โอ้โห โอเคเพิ่มมาหนึ่งหัวใจนะครับ โอเค มาอุ้ยไม่ได้นะครับ โหไม่ใช่แบบ โอ้ยยิงตัวเองตาย <laughs> เรียบร้อยนะครับ ยิงโดนตัวเองตายนะโอเคเดี๋ยวเราจะจัดการนะครับ แอปเปิลเราก็ใช้ไม่ได้นะครับคือเราต้องดูโฆษณานะ อุ้ยไม่ได้ดิ ชิบหายแล้ว โอเค ได้ปะ เฮ้ยยิงตัวเองไหม ไม่ใช่นะครับเอาชิบหายแล้วโอเคผมว่านัดนี้แน่เลยอ้าวสุ่มนะครับสุ่มสล็อต ได้เลย โอ้โหไม่ได้เลยเสียเลย โอเค มาครับ นี่กระสุน โอเคโอ้โห ผมว่าไอ้เกมนี้มันลุ้นดีนะเอาจริงผมก็ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลยนะครับผมก็เพิ่งเคยเล่นอยู่เหมือนกันนะ คือผมก็เห็นแบบชื่อเสียงของเกมนี้มา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เลยหาเกมที่มันมีความคล้ายกับ เกม Buckshot Roulette นะครับใน PC อะไรเงี้ยนะผมก็แบบมาเจอเกมนี้นะครับแล้วก็เอามารีวิวนะครับโอ้โหโดนอีกแล้ว นี่เราจะแพ้ปะเนี่ยอุ้ย โอ้โหเราใกล้ตุยแล้วนะครับ โอเค ชิบหายแล้ว นี่โดนล็อกข้อมือนะทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยเอ้ยไม่โอ้ยตัดไปกระบอก ชิบหายแล้วเฮ้ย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 โอ้ โห หัวเริ่มร้อนแล้วเนี่ย โอเค คือเราแพ้นะครับ นี่เรามาแพ้บอทได้ไงนะฮะ แพ้ AI นะครับ AI คือแบบ AI มันค่อนข้างฉลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคืนนะ You are lucky it left your way โอเคครับ เหมือนจะปล่อยให้เรารอดนะครับ แบบให้โอกาสเราอะไรแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาคืนนะครับ ไม่มีหลายโหมดเลยนะครับ แต่เราต้องดูโฆษณานะ หรือเปล่า โอเค มา แล้วก็จะมีโหมดฝึกด้วยนะครับ มา let's play กันเลย คือเราต้องเอาคืนให้ได้นะครับ คือแบบโคตรลุ้นเลยนะครับเกมนี้นะ มีสล็อตให้ปั่นอีกแล้ว นี่ปั่นสล็อต โอ้โห แล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาลุ้นลุ้นลุ้นเอาใส่กระสุนแล้ว ชิบหายแล้ว โอเค มันทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวดูดิ ดู โอ้ โอเคครับ ยิงยิง เอายังไม่ได้นะ กระสุนเสียนะครับ เอามันดื่มมันนั้นก่อนแล้ว โอเค ชิบหายแล้ว เอามันส่องดูแล้วนะครับ โอ้ยนัดต่อไปนี่ใช่แน่เลย เมื่อกี้ผมรีบยิงไปหน่อยนะครับ ลืมสังเกตนะ โอ้โห ว่าแล้วนั่นไง เหมือนมันรู้เลยนะครับ แม่งเอ้ย เราโดนเหลี่ยมแล้ว โอเค โดนเหลี่ยม AI เล่นนะครับ กินแอปเปิล โอเคครับ เดี๋ยวดูดิ ไม่ได้นะครับ คือเราต้องดูโฆษณานะ ชิบหายแล้ว อ่ะ ยิงตัวเองดูนะครับ เอ้า <laughs> แม่งเอ้ย เอายังไง เอายิงตัวเอง โอ้โห โดนเหมือนกันครับ นัดต่อไปนี่มันใช่หรือเปล่าเนี่ย ชิบหายแล้ว เอายิงยิงยิง โอ้โห ใช่เลยนะครับ รอบนี้เราต้องชนะนะ แต่นัดต่อไปนี่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะครับ โอเค ใช่หรือเปล่า นานไง <laughs> เรียบร้อย นัดต่อไปใช่เลย เอานั่นไงเดาถูกด้วย <laughs> เรามีความโชคดีอยู่แล้วนะ โชคดีจัดเลยนะ เอาสล็อตไม้ปั่นอีกแล้ว ลึบลึบลึบโอ้โห ไม่ได้สักทีเลย โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ชิบหายแล้วมันเติมกระสุนแล้วนะ โอเค นี่มีการเอาสองดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้มีดแล้วกันนะ เฮ้ย มัน โอ้โห มันกินแอปเปิล โอ้โห นี่มีการตัดอันนี้ให้ด้วยโอ้โห เอาชิบหายแล้วเอ้ยมันจะยิง โอ้โห แม่งเอ้ย หัวร้อนแล้วเนี่ย อ๋อปลายกระบอกโผล่มาแบบเดิม บ้าหรือเปล่าเนี่ย โอเค โอ้โหแลกกันยิงคนละนัดนะ โอเคครับนี่กิน มา อ้าวกลุบกลุบ โอเคครับผมจะใช้นี้แล้วกันนะ use อ้าวตัดปลายกระบอกครับ มาเสี่ยงดวงดูรอบนี้ อ้าวเตรียมพร้อม อือหือเป็นไงล่ะฮะ เป็นไง <laughs> เฮ้ยสะใจนะครับ เป็นไงโดนนัดเดียวเลยโอ้โห ผมว่าผมน่าจะชนะนะรอบนี้ เคยฝั่งตรงข้ามมันก็ไม่มีไอเทมอะไรใช้แล้วนะครับคือมันแทบไม่เหลืออะไรเลยนะ ยิงตัวเอง อ้าวเอา โอเคเฮ้ยไม่นัดนี้ใช่แน่เลยเอายังไม่ใช่นะครับ โอเค นี่นัดสุดท้ายโอ้โหเป็นไงล่ะ <laughs> เราชนะนะครับโอ้ my god โคตรลุ้นเลย ใครที่กำลังมองหาเกมแนวเล่นเพลินๆนะครับหรือว่าเกมที่ทำให้คุณรู้สึกหวาดเสียวหรือว่าลุ้นได้เนี่ยก็สามารถลองดูเกมนี้กันได้นะครับ คือมันจะทำให้เราลุ้นทุกเวลาเลยนะครับคือเป็นเกมที่โคตรดีเลยนะ และก็เหมือนกับต้นฉบับเปียบเลยนะครับ โอเค มา ผมจะเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาสล็อตมาอีกแล้วหมุนหมุนหมุนปึ๊บปึ๊บอ้าวไม่ได้อะไรเลยชิบหายแล้ว โอเคเริ่มก่อนนะครับ โอเคมาเอาใส่กระสุนแล้วนะ โอเค เอานัดแรกไม่ใช่ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เอา เพราะว่านัดต่อไปนี่ใช่แน่เลยนะ โอเค ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ยิงตัวเองมาเนี่ยเอ้าเฮ้ย คือแบบเป็นเกมที่แบบสนุกจริงนะผมยอมรับเลยนะ ผมก็คิดอยู่นะครับว่าทำไมแบบเกมนี้มันดังหรือว่าแบบคนชอบเล่นกันจังนะครับความสนุกมันก็อยู่ตรงนี้นะครับคือเราได้ลุ้นนะ ถ้าเราพลาดก็คือจบนะครับ โอเค เอานะต่อไปใช่แน่เลย เอายังไม่ใช่นะครับ เอาดีเลยแบบนี้ โอ้โหโดนไปแล้วครับเต็มเต็ม โหพลังชีวิตเหลืออีก2นะครับ ยังไงโอ้โหโดนครับโดน หายแล้วไม่เป็นไรนะ โอเคครับ ผมจะใช้นี้แล้วกัน ชิบหายแล้ว โอ้โหมันวางกระสุนอีกแล้วนะครับ โอเคใส่กระสุน ชิบหายแล้วท่านผู้ชม โอเคครับ use อ้าวล็อกมือก่อน นั่นไง สวยแล้วแบบนี้เอายิงเอาชิบหายแล้วยิงไม่ได้นะครับ เย้ย มา เอายังไม่ได้เหรอ เอาชิบหายแล้ว กุญแจมือหลุดแล้วนะเฮ้ยมันกินแอปเปิลเฮ้ยพลังชีวิตมันกลับมาแล้ว เอาอีกลูกหนึ่งเฮ้ยเกมพลิกแล้วครับสถานการณ์พลิกเปลี่ยนผันเลย ชิบหายแล้ว เอา <laughs> เรียบร้อยนะครับโอเค ยิงโดนตัวเองนะ ผมจะใช้อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ โอเคมาใส่กุญแจมือไปเลย นี่เตรียมพร้อมครับ อือหือล่วงบอกเลยว่าล่วงครับ อีกนัดหนึ่งไหม ขยับไม่ได้นะครับ อีกนัดหนึ่ง อือหือเหลือนัดสุดท้ายนะครับเราต้องชนะแน่นอนนะครับรอบนี้นะ คือยังไงพลังชีวิตเราก็เหลือเยอะมากกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ก็เรามีไอเทมเติมเลือดด้วย โดนตัวเองไหมนะ โอ้ดีนะไม่ยิงตัวเองตาย เอาชิบหายแล้วโดนแน่เลย โอ้ยทำใจไว้แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเราชนะอยู่แล้วแหละ โอเคครับนี่เอาดื่ม กระป๋องอะไรไม่รู้นะกระป๋องเบียร์หรือเปล่า เดิมพันนะครับเดิมพันชีวิต อ้าว โอเคครับ มา ผมว่าเกมนี้มันน่าจะแบบเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกเลยนะ โอเค ผมจะใส่อันนี้นะครับกุญแจมือนี่เอาไปเลยไม่ต้องขยับเลย <laughs> โอเคครับ อือหือเรียบร้อยชนะแบบ 100% ยูฮู สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.